แจงเหตุภาพกางร่มให้ท่านอ่อง เพราะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง มีเลือดกำเดาไหล แจงสาเหตุภาพกางร่มให้ท่านอ่องที่โรงพยาบาลศิริราช เพราะท่านอ่องไม่สบาย ไม่ชินกับสภาพอากาศที่ร้อนของประเทศไทย กรณีท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์ได้เดินทางกลับประเทศไทย ตั้งใจมากราบถวายราชสักการะ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ผู้ทรงเป็นทูลกระหม่อมทวด และสมเด็จทวด พร้อมกับเตรียมรับท่านอ้นเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาด้วยกันล่าสุดทางด้านวาสนานานุ่วม เผยว่าทีมงานท่านอ้นและท่านอ่อง แจงเหตุกางร่ม เพราะท่านอ่องไม่สบาย แดดร้อนมาก เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเตรียมมาให้ ไม่ได้มีเจตนาอื่น ยันใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่แล้ว เผยเพื่อนพี่น้องในราชสกุลต่างๆ ผลัดกันทำหน้าที่พาเที่ยวและปฏิบัติภารกิจตัวแทนราชสกุลที่ใกล้ชิดและร่วมคณะกับท่านอ้นและท่านอ่อง ชี้แจงถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ภาพกางร่มให้ทั้งสองท่าน ในขณะเดินไปกราบถวาย ราชสักการะสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่โรงพยาบาลศิริราชโดยได้บอกว่าเนื่องจากแดดร้อนและท่านอ่องสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนัก และไม่ชินกับสภาพอากาศ และเลือดกำเดาไหลณเวลานั้นเลย ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ทีมรปภ.จึงนำร่มมากางให้ทั้งสองท่าน ไม่ได้มีเจตนาอื่น เพราะปกติทั้งสองท่านจะเรียบง่ายอยู่แล้ว เพราะท่านระลึกเสมอว่าท่านเป็นสามัญชนเช่นกัน โดยเฉพาะท่านอ้น เวลาใครมานั่งพื้นหรือนั่งไหว้ ท่านจะลงไปนั่งด้วยเลย หรือขอร้องไม่ให้ทำเช่นนั้น และไม่ให้ใช้คำราชาศัพท์ ให้ใช้คำสามัญปกติส่วนการที่ราชสกุลต่างๆ มาช่วยดูแลพาไปเที่ยว เลี้ยงต้อนรับ หรือไปภารกิจต่างๆนั้น มีหลายคนสลับกันมา ไม่ได้เกี่ยวข้องว่าใครจะมีฐานะการงานใด เพราะบางท่านก็อยู่แวดวงธุรกิจ บางท่านเคยอยู่ในแวดวงการเมือง แต่ไม่ได้มาในฐานะสายการเมืองแต่อย่างใด โดยมีทั้งราชสกุล ประวิตร สุประดิษฐ์ณอยุธยา กัมพู เกษมศรี และอีกหลายคน